ทุกคนน้ำได้ยินเสียงหมาร้องนะคะ น่าจะเป็นหมาป่าเหมือนงวดที่แล้วที่น้ำมากับน้องเด่นนะ น้ำก็ได้ยินอย่างนี้เลย น้ำคิดว่าน้ำต้องรีบปิดไฟนะ เดี๋ยวเราอยู่บนแพกันดีกว่า มันไม่น่าจะเข้าใกล้น้ำนะเพราะว่า น้ำไว้มีดใกล้ๆตัวนะ เดี๋ยวน้ำจะอยู่เงียบๆนะคะ ได้ยินไหมคะทุกคนได้ยินไหม แต่ไม่ เสียงมันหายไปแล้วค่ะทุกคนเสียงมันหายไปแล้ว ทุกคนน้ำคิดว่าเสียงมันน่าจะหายไปแล้วเนาะ มันน่าจะไปแล้วแหละมันไม่กล้าเข้าใกล้น้ำเนาะเพราะว่าน้ำ ติดกองไฟไว้กองเบ้อเร่อเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกแล้วนะคะวันนี้น้ำก็ มาคนเดียวเนาะ พี่ๆน้องๆก็ไม่ว่างนะคะ น้องเต้ก็ไม่ว่างน้องเด่นก็ไม่ว่างน้องแทนก็ไม่ว่างน้องแจ็คก็ไม่ว่างนะคะ เขามีงานกันเนาะ น้ำก็เลยมาคนเดียวนะคะน้ำก็มาที่เดิม ที่เคยมานอนกับน้อง เด่นอะเนาะ ที่น้ำมานอนแล้วได้ยินเสียงสัตว์ร้องเนาะ ก็วันนี้ก็มาคนเดียวโอเค เดี๋ยวเราไป ที่พักกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ทุกคนน้ำก็ถึงที่พักแล้วเนาะ ถึงที่พักแล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำจะผูกเปลแล้วก็นั่งพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเค มาค่ะเดี๋ยวน้ำจะผูกเปลแล้วนะทุกคนนะวันนี้น้ำมาคนเดียวก็อย่าดราม่าน้ำนะเพราะว่าพี่ๆน้องๆทุกคนไม่ว่างนะแล้วน้ำก็เข้าป่าก็ไม่ได้ไกลจากบ้านมากเนาะแค่โล2 โลเองนะคะ โอ้มาสูงมาก มาใช้สูงไว้ก่อนเนาะ โอเค มา ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำก็ผูกเปเสร็จแล้วเนาะน้ำก็จะนอนพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนอาจจะถามว่าทำไมน้ำไม่มากับพี่หนุ่มบางทีถ้าน้ำมาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยพี่หนุ่มก็ต้องอยู่บ้านเนาะบางทีดูลูกนะคะแต่ถ้าสมมติว่าพี่หนุ่มมาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยน้ำก็ต้องอยู่บ้านนะเหมือนเราสลับกันนะคะทุกคนบางทีก็ อาจจะมาพร้อมกัน ก็ เอาน้องที่บ้านมาดูให้นะมาดูแลลูกๆน้ำนะคะแต่ตอนนี้ เราจะสลับกันเนาะอาจจะไม่ค่อยได้มาด้วยกันนะคะทุกคนเนาะทุกคนก็อาจจะถามว่าทำไมพี่หนุ่มให้ น้ำมาคนเดียวที่จริงแล้วพี่หนุ่มก็ เป็นห่วงแหละทุกคนเขาก็เป็นห่วงน้ำแหละแต่ว่ามันเป็นงานของเราเนาะเราก็ต้องทำเนาะแต่ว่า ถ้าน้ำมาคนเดียวอย่างเงี้ยน้ำก็จะไม่ไปไกลนะทุกคนน้ำก็จะมาป่าใกล้ๆแล้วก็เป็นป่าที่น้ำ คุ้นเคยแล้วก็เคยชินกับมันเนาะทุกคนเนาะ น้ำก็ไม่อยากให้เกิดดราม่านะคะทุกคน นะเพราะว่าป่าตรงนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรนอกจากสัตว์เนาะ นอกจากสัตว์ แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเองนะทุกคนเพราะว่า น้ำก็ป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งแหละเนาะ โอเคเดี๋ยวน้ำขอนั่งพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วน้ำก็ จะก่อไฟแล้วก็ทำอะไรกินนิดหน่อยนะคะทุกคนเนาะ ทุกคนจักจั่นร้องบนหัวน้ำนั่นไงตัวมันอยู่นู่นทุกคนคงไม่เห็นหรอกเพราะตัวมันเล็กมาก ตัวมันนิดเดียวนะแต่มันร้องดังมากและมีแค่ตัวเดียวทุกคนลองฟังเหมือนมันมีหลายตัวเลยเนาะ อ่ะมันเงียบละมันบินออกไปละ เงียบละ นี่เลยค่ะทุกคนตอนนี้น้ำก็แช่เส้นก๋วยเตี๋ยวไว้เนาะ ให้มันเส้นมันนิ่มก่อนนะคะแล้วน้ำก็จะต้มน้ำนะตอนนี้น้ำจะทำอันนี้ก่อนนะคะแล้วน้ำก็ค่อยหุงข้าวนะคะทุกคน แช่ไว้สัก 10-20 นาทีนะคะ เนาะตอนนี้รอไปก่อนค่ะ แล้วเราค่อยต้มแล้วก็ รายการต่อไปก็คือหุงข้าวนะคะวันนี้น้ำก็เอากับข้าวจากบ้านมาด้วยเนาะ อากาศดีมากเลยทุกคน อร่อย ทุกคนเสร็จแล้วหอมมากเลยโอ้โห เดี๋ยวน้ำจะหุงข้าวต่อนะ ทุกคนกับข้าวของน้ำก็เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างเนาะต่อไปน้ำก็หุงข้าวแล้วนะคะ แล้วก็น้ำก็จะไม่ทำอะไรเพิ่มเนาะทำกับข้าวเสร็จอย่างหนึ่งแล้วก็น้ำห่อมาจากบ้านด้วยอย่างหนึ่งนะคะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ข้าวน้ำก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำก็อังไฟไว้อยู่ นะคะนี่ น้ำอังไฟไว้อยู่เนาะ น้ำหุงข้าวเสร็จ น้ำร้อนมากเลย เดี๋ยวน้ำขอนั่งพักให้ตัวเอง หายร้อนก่อนเนาะ หายร้อนก่อนนะคะ แล้วน้ำก็จะกินข้าวเนาะ โอเคทุกคน นี่เลยค่ะกับข้าวทั้งหมดของน้ำเนาะ อันนี้ก็ผัดเผ็ดไก่น้ำทำมาจากบ้านนะคะ อันนี้ก็เส้นก๋วยเตี๋ยว อันนี้มาม่านะคะ น้ำกินแค่นี้เลย แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่า นี่นะทุกคน ทุกคนมากินข้าวพร้อมน้ำเลยเนาะ ใครหิวก็มากินเลยนะคะ นี่ อร่อยมาก อร่อยมาก ทุกคนเส้นก๋วยเตี๋ยวอันนี้อร่อยมากเลย เนี่ยค่ะ อร่อย ใครหิวข้าวมากินพร้อมน้ำเลยนะ เราจะกินไปพร้อมๆกัน นี่เลยค่ะ อร่อย ค่ะ ตอนนี้น้ำก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวอร่อยมากถึงจะกินคนเดียวก็อร่อยนะ กินข้าวในป่าเนี่ย เดี๋ยวน้ำจะนั่งพักให้อาหารย่อยก่อนนะคะ แล้วน้ำก็จะไปอาบน้ำนิดหนึ่งนะ ก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อน หน่อยนะทุกคน แต่ว่าถ้ามืดกว่านี้อากาศก็อาจจะเย็นๆพอดีพอดีเนาะ ค่ะ เดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บหนึ่ง ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าน้ำใส่ชุดเดิมเนาะ น้ำ คิดว่าน้ำขี้เกียจเปลี่ยนชุดอะชุดน้ำก็ยังไม่ได้เลอะอะไรมากมายนะคะน้ำก็จะใส่ชุดเดิมเลยใส่ชุดเดิมนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำก็จะนั่งพักผ่อนแป๊บหนึ่งเนาะ ค่ะทุกคนจากที่น้ำนั่งพักนอนพักนอนเล่นสักพักหนึ่งเนาะตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ นี่ เสียงน้ำไหลก็ไหลมาเบาๆแล้วก็เสียงอะไรก็ไม่รู้น้ำไม่รู้ว่าเป็นแมลงชนิดไหนหรือสัตว์ชนิดไหนเนาะร้องดังอยู่นู่นนกหรือเปล่าน้ำก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วน้ำอยู่คนเดียวก็เหงาๆหน่อยเนาะไม่มีเพื่อนคุยนะคะเดี๋ยวเราพบกันอีกทีหนึ่งค่ำๆนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะน้ำคิดว่าน้ำก็จะนอนไวหน่อยเนาะคืนนี้เพราะว่า น้ำก็ไม่มีเพื่อนคุยเนาะทุกคนน้ำก็เลยจะนอนไวนิดนึงแล้วก็ อากาศค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ อากาศเย็นพอดีนะทุกคนนะเดี๋ยว นอนแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียง กบเสียงเขียดเสียงธรรมชาติแล้วก็น้ำไหลไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะแล้วเราก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
ทุกคนน้ำได้ยินเสียงหมาร้องนะคะ น่าจะเป็นหมาป่าเหมือนงวดที่แล้วที่น้ำมากับน้องเด็กนะ น้ำก็ได้ยินอย่างนี้เลยน้ำคิดว่าน้ำต้องรีบปิดไฟนะ ปิดไฟให้มันเห็นแต่กองไฟก็พอ โอเคเดี๋ยวเราอยู่บนแพกันดีกว่า มันไม่น่าจะเข้าใกล้น้ำนะเพราะว่า น้ำไว้มีดใกล้ๆตัวนะ เดี๋ยวน้ำจะอยู่เงียบๆนะคะ ได้ยินไหมคะทุกคนได้ยินไหม แต่ไม่เป็นไรน้ำไอ้นี่กองไฟไว้กองเบลอเลย เราจะอยู่เงียบๆ เสียงมันหายไปแล้วค่ะทุกคนเสียงมันหายไปแล้ว ทุกคนน้ำคิดว่าเสียงมันน่าจะหายไปแล้วเนาะ มันน่าจะไปแล้วแหละมันไม่กล้าเข้าใกล้น้ำเนาะเพราะว่าน้ำ ติดกองไฟไว้กองเบ้อเร่อเลย แล้วน้ำก็ เอามีดไว้ใกล้ๆตัวนะคะ มีดแล้วก็หนังกระติกเนาะ น้ำเตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะว่ามันไปอย่างเพื่อความมั่นใจนะทุกคนนะ เพื่อความมั่นใจนะ ก้อนหินระเบิดนะคะก้อนหินระเบิด โอเคค่ะมันน่าจะไปแล้วค่ะทุกคน มันน่าจะไปแล้ว ถามว่าน้ำจะหลับสนิทไหมน้ำก็คงหลับไม่สนิทนะ เพราะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดึกมากแล้วทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยว น้ำคิดว่ามันน่าจะไปแล้วแหละ เดี๋ยวน้ำจะนอนต่อนะคะทุกคน พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เช้านี้ก็เป็นเช้าที่สดใสนะคะ เหตุการณ์เมื่อคืนก็ น้ำก็ลุล่วงไปด้วยดีเนาะ เมื่อคืนก็น่าจะเป็นหมาป่านะคะทุกคน น่าจะเป็นหมาป่าเนาะ น้ำได้ยินเสียงปุ๊บ น้ำก็รีบปิดไฟฉายเนาะ แล้วก็น้ำก็ ก่อไฟไว้มันเห็นมันก็เลยไม่กล้าเข้า กล้าเข้ามาหาน้ำเท่าไหร่นะแล้วก็ น้ำก็ รู้สึกกลัวนิดหนึ่งนะเมื่อคืน รู้สึกกลัวอยู่นะหมาป่าน้ำก็เลย ด้วยความเพื่อความมั่นใจนะน้ำก็เลยก่อไฟอีกกองหนึ่งข้างหลังน้ำนะคะนี่ น้ำลุกขึ้นก่อไฟอีกกองหนึ่งนะเมื่อคืนเนาะ เพื่อความชัวร์เนาะ โอเค เดี๋ยว น้ำคิดว่าน้ำจะเก็บข้าวของแล้วก็น้ำจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ค่ะตอนนี้น้ำก็เก็บข้าวเก็บของเสร็จแล้วเนาะน้ำพร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ นี่เลยค่ะของเก็บเสร็จแล้ว ไฟน้ำก็ดับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสองกองน้ำ ดับเสร็จแล้วเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย